สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาล้าง cbr 650R กันครับ สองรอบแล้ว สองรอบแล้ว นั่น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 
เนี่ยอยากนอนอยู่
มือขึ้นนี่แหม กลับไปหอดพุ่น เล่นจะว่าตาเมื่อมือขึ้น
เอาบ่นอนเลย
เออไป พลิกซ้ายพลิกขวาจนมันนี่ ขนาดรับตาแล้วยังพลิกมันเล่น ยอดครับ ห่วงเล่น ไหนเนาะ เอาตะกี้เราอยู่ใส่ไอ้นี่ป่ะ
ฮะ
ตะกี้เราไปอยู่ใส่
เอาย้อนบากเนี่ยมันบาก
บ้านบาก
วันน้องแดงเขาไป
เออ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 
เนี่ยอยู่กลางทง เลื่อยเอ้ย แม่นล่ะ เลื่อยมันบากไปอยู่หัวมือ
เออ
เลื่อยร้านไม้ร้านขายไม้
โอ้ จะอยู่หาไปเคยไปซื้อ
ขายยูค่าไป
อยู่กับเมียเนาะ
เมีย นี่ลูก ใหญ่แล้ว
เด้
ไปกินต้องมันไปเฮ็ดเงินมาอยู่ร้านทอง
โอ้ แต่เป็นร้านทองนี่ก็สิมีเงินอยู่ดิเพชรทองจังซี่บ่
เฮ็ดทอง
ห่วยเพชรทองเงินดีอยู่ดิ
เงินดีแล้วแต่ว่าบาดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมามัน
จ๋า จ๋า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 
เฮ็ดมามันทองช่วงนั้นลุงเฮ็ดกับลุงเขาเฮ็ด
เออ
กับหน้าเฮือนลุง
เออ
กับลุง
เออ
เขาก็เลยว่าพักมันเด้อมันมีทอง ซ้ำเขาว่าให้ท่านมีพะนะ
เออ
ก็เลยไปเฮ็ดแนวงานอื่น เฮ็ดอยู่กับเมียมันเพิ่นมาอยู่เฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่แหละมาเฮ็ดแอร์เฮ็ดหยังอยู่บ้าน
เออ
เมียเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
เออ
ไปเฮ็ดมาแล้วก็บอกเลิกผัวว่า นี่ถ้าเฮา
ห่วย
ไปหาได้ผัวใหม่ตัว ก็ยังว่าไปเว้ากันว่าเรียนว่าหันเด้
เออ
ไปเบิดเฮียนเด้
เออ
บ่เฒ่าบ่ให้หนี
บ่ถามว่าไผนี้
บ่เฒ่าบ่ให้หนี
บ่ให้อายนี่หนี
บ่ให้หนีให้มันอยู่พุ่นเลย
เออ
อยู่จั่งใดเนาะเมียบ่อยู่นำ
เมียบ่อยู่นำเบิด
มันก็มาตัว นิดหน่อยบ่อยากให้อยู่มา
ลูกแค่นี้
ลูก อยู่นำแม่ยะแม่ใหญ่เขาพุ่น
ต้องเป็นเนาะก็ได้
แต่บอกหน่อยมันเป็นในผมได้สามแจ้งสามสี่คนเลย
เออ
ผู้ที่แรกกับแม่เขาหมดเขาหมด
โอ้บักลูกไอ้บักกันบักเอียงเกาะ
แม่เขาหมด น้องที่
บักพี่นี่มันอยู่นี่เนี่ย
นั่นแหละผู้ที่แรกพ่อได้ไปขอไปแจ้ง ผู้ที่สองก็ไปแจ้งขอไปแจ้งผู้อยู่ แจ้งนี่อยู่ที่ตะเกียบไง
เออ
อยู่ละเอียดเนี่ยอำเภอ ยังเชียงขวัญอำเภอ
เออ
ผู้ที่สามก็นี่ มีลูกทุกคน
เออมีคนไม่
คนคน ก็เฒ่าแม่เฒ่ามายามผู้ละเทียแล้วก็ บ่ได้มาอีกเลย ที่ทาง เรื่องขวัญที่หยังลูกก็แย่ที่คุณป้า
ดิ
มันเป็น ไปแข่งรถพ่อกันบัด
เออ
แข่ง แม่นอีหยังไปเป็นกลุ่มกลุ่มกันที่รถ ไป
ไปออกทริป
ไปหลายคนเนี่ย
เออ
ไปพ้อกันครับที่นี่แล้วว่า
เออ
การมาพ่อแม่ไปขอตอนเรื่องว่าไปขอ ตอนที่ป้ากันก็หมดใหม่
อยู่คือเก่า เดี๋ยวน้ำข้นอยู่เนาะ
ยั่งยืนหมด ป้าแล้วมันก็เที่ยวมาดิล่ะ
ผู้แรก
เออ เที่ยวหาปูหาอย่าง
แล้วไปลูกผู้ใดนี่ ลูกผู้ดมไปดิ
เออน้องหน่อยน้องหน่อย ก็บ่ เพราะว่าน้องก็เป็นลูกบุตรบุญธรรมแม่
ก็เป็นสร้างแอร์มาดิ แล้วไปเห็นผู้เดียวบอกคือจังได
ไปเฮ็ดกับหมู่ล่ะ
อ๋อ ในเมี่ยงนี่ติ
ไปเป็นบ้านนอกเขานี่ล่ะ ตามเฮียนคนเขาโทรมาก็ไปโทรมาก็ไป
เออมันว่าจะไปเฮ็ดอยู่ดิ
ไปติดตั้งติดหยังไปสอบไปหยังไปหยังทุกแนว
หมูมันบักดีแหละมันมีเครื่องมืออยู่ว่าจะไปเฮ็ดอยู่ ไอ้ตัวละ300-400อยู่ดิ รับจ็อบเสาร์อาทิตย์นี่ อะไรลูก เติมน้ำไหมเติมน้ำไหม ไม่น่ามา
พี่น้องพี่บอกน้องพี่กันผู้ดงก็ขายทีนี่ให้แม่เขายินหมดแล้วนี่
เออ
ขายแล้วแล้ววันนี้คนเลยซื้อขึ้นมา
โอ้บอกลามันก็จะไปโรงเรียนสวยเถอะดิ
มันจะไปน้ำพี่แจนสิ
เออ
บ้านที่บ้านเราบ้าน เลยแล้วเราไปเรียนเราเขียนแล้วอยู่
ไปยังไง
เขียนแล้วอยู่ไหม
ปาด
ก็อยากน่าก็ได้อาบ
เอา
การบ้านคืออย่างพี่แจน
ดี
มันบ่แม่นดอกกันนะ
ขี่พวกไหนก็ลอกเนาะได้เลยว่าเป็นขี่แล้วก็ม่วงก็ไปที่เตาได้เลยว่าสิ เออให้กินเป็นที่สู
กินหยังเดี๋ยวนี้
นี่ละ
กินอยุติเดี๋ยวนี้ว่า
กิน ไม่กินเลยพวกเราเนี่ยให้กิน
ว่านี่
บ่ไปส่งมันนั่นบักลา
มันไปส่งก่อนบ่กัน
แล้ว งูยังวะ เขียนให้แล้วแม่ใส่ไปส่งไหน ว่าจะอาบน้ำก็ได้อาบ
เมียงเนาะ
เสียงเมียงนั่นน่ะบ่ยักติ
เมื่อวานนี่ก็ยังว่าย้ายว่าไปบ่ไปก็แล้วแต่ ย้ายว่าบ่ต้องไปดอกนะ ลาบ่ไปดอกนะว่าไปหยังบ่ไปย้ายบ่ให้ไป
มันคือสิขี้คร้านไปเรียนอะไรบัดพวกทันไปเรียนเทคนิคถึงหยังมันสิไปหอดเรียนอยู่ติหือ
ย้ายบ่ให้ไปย้ายวางได
เนาะ
บ่ฮอดดอก
นี่ คันมีมอไซค์มันก็สิไปบ่ฮอดที่เบิ่งทรงแล้ว
อีทานนี่เราอีทานผู้ใหญ่บ่คือกัน
ย้ายวางได
อีทานแบบเล็กหน่อยกับบ่เข้าใจคือกันมันเป็นจังได
ย้ายว่าไปบ่ไปก็แล้วแต่พะนะว่า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เว้ยคันคนบ่มักเรียนแต่น้อยมันก็สิบ่ไป
บอกพระโลกบ้านเรานี่บอกลุง พอไปเฮ็ดงานอยู่ศูนย์ หยังก็ศูนย์การศึกษาของโรงเรียนเนี่ย
เออเอาซะเนาะ
มันกำแพงบักสูงนี่กับติดกับโรงเรียนมัน
เออ
เข้าเดียว เต็กย้อยออกผมมาถือพอดี
เออ
มึงสิเดี๋ยวมายังลุงเลยดอก
ตก
ผมสิไปซื้อ ขนมมันนะซื้อมึงสิขวมมายังมึงบอกประตูพุ่นน่ะ ไปเมื่อไหร่ก็เต้นขวมจังหัวขวมปีนกำแพงบักสูงทำหลังคาพุ่น
เออ
มัน พูดอ่ะเพราะถ่วมหัวเย็นมือพุ่นกำแพงหลังบ้านหลังโรงเรียน
ที่บ้านเขาหูแล้วว่าเป็นหยังไงเขาต้องกินเขาแสบ
เออ
นั่งเขาปล่อยในโหลมันเหลืออยู่เมื่อเขาได้ดูดกิน
อย่าไปโทษ DSA ครับเจ้า
มันไม่กินเขาแสบ
บ่แม่นดอก
ไม่เตรียมย้อนดอก
เขาเลยอ้วน
บักว่าอีหลามันกินดีดีเด้นี่วิตามินตะมอนอีหยังนี่
เนี่ย ยำกินจัวๆหายกินไปแล้ว
พุ่น พุ่น เดี๋ยวนั่น
มึน
ให้เบิ่งให้เอาอีหลอก
เพราะเดี๋ยวเอบีท็อปให้กินอยู่
แต่ไม่พอกินแต่ยาสร้างนี่ลูกเอ้ย
กล้องเขาน้อยกล้องเขาไหวตัวอันยังน้อยกินเขาแซ่บ แล้วกล้องเขาไหว
ยาสร้างนี่แล้ว อันซุ่มน้ำสีน้ำตาลไหม
เฮ้ยเกี่ยวยันนี่พอถือว่าเดี๋ยวลัง
อืม
นั่นที่บ้านนี่ยังบอก อยู่บ้านลุงยุ่งเนี่ย
เออหมอทพี่เนี่ย
หมอทวี
ยาสร้าง
น้ำมาข้างสาตุ่ม
เออเนาะ
บักหอมหนึ่งคือกันกับหมาข้างสาตุ่ม
เออมันก็มีแต่จังซี่แหละเราเอาที่บ้านไปเห็นเราเห็นเด้อไปเบิ่งแบบนั้นแล้วก็เอา พวกหวานยาบ้านๆเฮานี่ล่ะไปตากใส่ ตะแกรงไว้ให้มันแห้งๆแต่ว่าเราสิเอานี่บัดนี้ เราจะเอาใส่เครื่องบด
แซ่บเด้อ
บดจนละเอียดแล้วเลยไปต้ม
เตรียมนะจ้า
บักจกน้อยบักจกใหญ่บักจกไทยซื้อก็มีบักจก
เสียมสิ่งจะมางามแท้
เอาไหม
ชื่ออะไรบ้าง
เอ้ย
ยังสิ่ง คนปูดีดีดี
บาทเลย
จ้าคมดีเนี่ย
ลอยเศร้าบ่
อันไหนล่ะค่ะ
เสียบจริง
150ค่ะ
โอ้ยขันลอยเศร้าเอาอยู่
โอ้ยเอาสามเหลี่ยมเลยเนาะ
บ่เอาเรื่องเดียวนี่ละกูเดียวขุดหนึ่งมีเอางั้น
เปลี่ยนกันด้วย
ก็สิขายแพงแท้
เออ
อันบ่มีด้ามมันก็บ่สิบ่แพงที่มันแพงน้ำด้ามมันที่
น้ำมันก็20แผ่นมันก็20 40ตัวอย่าง
ร่วมกันมาดิ
แท็กซี่มีอันหนึงมันหัก
อันนั้นร้อยคือแม่ให้เขาไป
เสียงสิ่งก้นปูไว้ ก้นมา
ว้าวลอยเศร้า
เอานั่งว่าเปียกก้นปูนี่ยาย
ลอยเศร้าลอยเศร้าเอาอยู่150 บ่
เพราะว่าเอาอันนั้นก็ได้
อันบ่ใช่ดำมันหนักอยู่เนาะดำมันหนัก
น้ำเด็กมันก็หนักเลยยายเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดว่าหนักไห้
มันบ่หนักหลาย
จ้ะ พอคนนั้นมันบ่ค่อยมีคนใส่หนักหนักไหมจ้ะ
อันนั้นร้อยถ้าเอาให้เขาสั้นเฮ็ดต้นเขา
ปล่อยบ่ได้คุณพ่อจ๋า
มึ งเขาอยากได้ว่าครั้งนึง คันเจ้านี้ก็ให้เลยอย่างนี้มาจากบ้านใด
ไอ้ดงย่างดงกลางจ้า
มาตรงกลางนี่นะ
เขาขามจะดู
โอ้มันก็ไกลตัวหัน
จ้า
แล้วร้อยหนึ่งให้เขา
เราก็จะรับตัวนี้นะ
เขาให้ที่คันเจ้านี้
คนอันผู้ใดผู้พอใช้ก็เคยมาอยู่
จ้า
ขายน้ำมันนี่
เอาร้อยเก้าหลาคือ
อาจารย์เดียวกันนะคือ
พอดี
เอาร้อยเก้าคือ
ไหนอยู่ลอยเศร้า เราก็จะให้อยู่
เอา130ไป
นั่นนี่มาตัวคืออยู่
ไอ้คนขายแล้วแน่
ต่อเพิ่นต่อไปต่อมาเพิ่นให้มาเอา
ให้เอาไปเศร้าเอาเสียแท้นี่โอนเลยนี่
เอาช่องนี้บ่
โอนได้ปะ
แบบนี้
โอนได้ปะ
ได้ค่ะ ตัวแบบนี้
เพิ่น
นะ
งามบ่
โอ้แบบนี้เป็นที่งอๆสิ
มันเป็นช่วงนี้จ้ะ
โอ้มันคนละอัน
แม่นจ้ะมีคนละมันคนละทรงคนละแบบ
อุ้ยหมื่นเลย
อ๋อเอาแบบไหน เอา แบบไหนโอ้ยเอาโทษทำมาวันนี้โทษ
จ้า
กับพี่ดิ
มีสองอันอันนี้ นี่แหละ
อันใดดี
จ้าส่วนมากคนก็ตะลุนน่ะ
ดีก็เอาไว้ ขานั่ง
โอ้โหถึงนึง
นั่งปับลงตัว
ไปปนได้เจละร้อยประตู
ว้า เมื่อวานหนูก็ซื้อโลหนึ่ง100
นั่นเอาไปเอาปูมาแลก ไปเอาปูมาแลก มาแลกขึ้นมาเอาปู จ่ายเงิน
ผู้ทองหอดเธอเราจะคุดได้ถ้าเดี๋ยวเราคุดก็หอดจะบังคับเราจะเป็นโรคนี่ล่ะ
มันพุทธหอดกระถมเลยเดี๋ยวบ่เอาเลย
เขาก็คนอยู่น้ำมูนี่นะเนี่ยเขาไถทำหมด ห่างเขาสุปี คนนั่ง
จ้าลูกจ้าจ้าจ้าไหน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 
มานั่นให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นเงิน
คนเขียนมาบอกแล้ว
นอน
ต้นตะเดือดก่อน
ตะกี้เคยมีอันหนึงบัดนี้มันหักออกแล้วมันก็บ่อยู่
เดี๋ยวผมล้างครับ
มีอันเดียวเนาะอัน
ไปเอาอันนั้นขอคน บ้านเราไงเนี่ยล่ะ
พุ่นพุ่นพี่เขาไปพุ่นบอกเขาออกอ้อมเขาออกไปทางถนนดำพุ่น
ไปเห็นนี่น้ำ ดีอยู่นั้น
มันบ่มีบ้าน
บ้านคน คันไปนี่ทั่วที่ว่าบ้านเราไงมันกับพันที่บ้านไปนี่
เอาไปออกพี่เออ
เกะกะ
รถอิหยังอ่ะ
ไม่ต้องจะไปส่งละ
โอ้ ไปส่ง
ส่งไปโรงเรียน มันเหนียงไม่อยากไปโรงเรียนตัวสุด เดี๋ยวขี่เดี๋ยวเหนียวอยู่หั่นน่ะ
อะไรลูก
ขึ้นรถมาละบ๊ายบาย
ลาเก่ง
ไป จนว่าสวยก็ยังไปโรงเรียนอยู่
ๆด้วย
ที่ข้านไปโรงเรียน
เพื่อได้หน่อย สั่น
ที่ข้านไปโรงเรียนมันจะเป็นด็อกเตอร์น้ำเขาเด้อ